Toby.
สวัสดีนะ ไม่ได้เจอกันนานเลยแฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นปั้นแป้งกับ Toby Party Dough ร้านฟาสต์ฟู้ดหรรษากัน ไปดูกันเถอะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ขอดูหน่อยนะ มีแม่พิมพ์กด แม่พิมพ์รูปอาหารฟาสต์ฟู้ด และก็มีแป้งโด ว้าว เยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้จะปั้นแฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่ากันนะ เอาละมาเล่นปั้นแป้งไปพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆ เริ่มด้วยปั้นแฮมเบอร์เกอร์กันก่อน ตามมาเลย เอาแม่พิมพ์กดลงไปแบบนี้ ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น ต่อไปก็มาทำพิซซ่ากัน จับตาดูดีๆนะ เอาแม่พิมพ์กดลงไปแบบนี้ ตกแต่งสักนิด ใกล้เสร็จแล้วล่ะ เย้ ปั้นเสร็จแล้ว เป็นไงเพื่อนๆ แฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าของเรา น่ารักหรือเปล่า?